วันนี้สภาผู้แทนราษฎรมันไม่ใช่ที่แก้ปัญหาครับ มันเป็นที่ที่สร้างปัญหาเหมือนที่หมากัดกันนะครับ นี่เรื่องจริงครับ มีคนพูดกับผมบอกอายเขาไหมนะต่อยประธานสภาบ้างอะไรบ้างขว้างหนังสือผมบอก อายใคร ไม่ต้องอาย และประชาชนก็ไม่มีสิทธิ์ว่า เพราะห้าร้อยกว่าคนนั้นก็ท่านเลือกไปทางนั้นนะครับเป็นคนที่ท่านเลือกท่านไม่มีสิทธิ์ด่า ก็ท่านเลือกแบบนี้ท่านก็ได้แบบนี้ ทำยังไงได้ นะครับเราต้องยอมรับ มติของประชาชนก็ท่านเลือกไปเอง นะครับไม่ว่าจะเป็นดาบประสิทธิ์ชูรองเท้าหรือใครก็ตามก็เป็นเรื่องคนสุรินทร์เลือกไปทำไงก็คนสุรินทร์ก็รับผิดชอบไป นะครับเหมือนกันสิ่งที่เกิดขึ้นกับ ในสภามันก็เป็นเรื่องที่ว่าก็ประชาชนเลือกไปทั้งนั้น ผมถึงบอกว่าวันนี้แต่ผมภาคภูมิใจที่ผมเป็นสสในช่วงบ้านเมืองกำลังวิกฤตผมพยายามที่จะยืนอยู่สายกลางยืนอย่างมีศักดิ์ศรี ยืนอย่างมีคุณภาพและอย่างไม่อายใครในจังหวัดอุทัยธานีเป็นสสคนเดียวกล้าด่าประธานสภากันแล้วกันครับผมนะ เพราะว่าถ้าผมไม่อยู่ในหลักการก็คงไล่เตะผมตกมาแล้ว นะฮะแต่ผมอยู่ในหลักการผมพูดทุกอย่างที่สภาให้เกียรติผมเพราะเขารู้ว่าผมพูดด้วยความบริสุทธิ์ใจ ใครถูกว่าถูกใครผิดว่าผิดผมไม่ได้เข้าข้างใครแต่ผมเข้าข้างบ้านเมืองนี้ครับเช่นเดียวกันวันนี้ก็ขอนอกเรื่องในเรื่องสภาแล้วก็วันศุกร์นี้ ก็อยู่ที่พี่น้องชาวอุทัยครับ ท่าน เลือกวิถีชีวิตท่านเอง นะครับผมเอง ผมไม่กล้าพูดว่าความคิดเห็นผมคือความคิดเห็นของคนอุทัยธานีทั้งจังหวัด ผมไม่กล้าที่จะพูดอย่างนั้นแต่โดยส่วนตัวผมผมไม่เอาด้วย ถ้ายังไม่แก้ปัญหายังไม่มีคำตอบที่ชัดเจน ผมบอกกับเขาไม่ใช่ค้านแบบหัวชนฝาไม่ได้ค้านแบบตะพึดตะพือ ผมบอกว่าท่านจะทำผมก็ไม่ว่าแต่เปลี่ยนแนวได้ไหม เข้าไปใช้ป่าอย่ามาผ่าอย่างนี้ให้มันตัดพื้นที่ของ น้อยที่สุดให้มันกระทบกับประชาชนน้อยที่สุด ผมบอกทางทางให้เขาไปด้วยนะครับแล้วบอกผมจะยินดีช่วย แต่ขอให้มันเข้าไปลึกหน่อยติดชายป่าให้มันกระทบกับอุทัยธานีน้อยแล้วผ่านไม่ต้องชัยนาทด้วยผ่านสุพรรณช่วง ด่านช้างหรืออู่ทองแล้วก็ไปเมืองกาญ ผมบอกวิธีคิดมันเอาไปลงเมืองกาญเรื่องที่เขื่อนแม่กลองก็เขื่อนวชิราลงกรณ์เก่า ผมบอกสนุกแล้วคนเมืองกาญไม่เคยน้ำท่วมต่อไปนี้น้ำจะท่วมแล้วสบายนะครับ มันคิดได้ยังไงเออถ้าไปลงทะเลเลยยังไปอย่าง เอาไปลงที่ท่าม่วง คอยดูว่าคนที่อยู่ลำน้ำแม่กลองมาก่อนนี้แล้วไปตอนน้ำมากเลยนะ ไม่ใช่ไปตอนน้ำน้อยไอ้ช่วงน้ำเยอะๆในต่างคนต่างฉีดน้ำออกเนี่ย มัน ใครก็ไม่อยากได้ แต่ช่วงน้ำน้อยๆไม่เอามาให้ ผมบอกว่าแค่เขาคิดอย่างนั้นก็ผิดแล้วเอาน้ำไปลงที่อำเภอท่าม่วง แล้วคนท่าม่วงเมืองกาญก็จะซวยตลอดชีวิตคราวนี้ นะครับผมบอกมันเป็นการคิดที่ง่ายไปครับแล้ววันนี้ผมก็บอกวิธีการแก้ปัญหาผมเสนอวิธีการแก้ปัญหาให้เขาเขาไม่ฟัง อ่ะคิดแบบคุณก็ได้ แต่ผมขอให้มันไป เอ่ออ้อมอุทัยไปสักหน่อยหนึ่งนะไปโดนอุทัยช่วงชายป่าก็ยังดี มันก็ไม่เอาหรอกเพราะมันคิดมาอย่างนี้แล้วบังเอิญโคตรพ่อโคตรแม่เควอเตอร์มันคิดไว้ให้มันแล้วนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันก็แค้นนะครับไม่จะขออนุญาตใช้คำพูดที่ไม่เหมาะสมแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆความรู้สึกของของผมเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆผมรู้จักปัญหาเรื่องน้ำดีครับ ก็เรียนด้วยความเคารพอยู่ที่ท่านนะครับผมเองก็คงใช้เวลาเพียงเท่านี้แล้วก็ฝากด้วยวันนี้อยากให้พวกเราบอกต่อ วันนี้ในหัวข้อสนทนาของคนอุทัยธานี ก่อนที่จะสนทนากับใครก็ตามก่อนที่จะพูดอะไรกับลูกหลานก็ตามท่านต้องพูดเรื่องฟัดเว ท่านต้องคุยกับคนในครอบครัวท่านท่านต้องคุยกับคนอุทัยธานีทุกคนแต่ความคิดเห็นเรื่องไหนจะเป็นอย่างไรเป็นเรื่องของท่านแต่คนอุทัยธานีต้องมีเรื่องฟัดเวในทุกหัวข้อสนทนาท่านถึงจะเป็นคนอุทัยครับผม